มาดูพี่น้องวันอาทิตย์กันค่ะในวันพรุ่งนี้จะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษคะอ่าสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ดูว่านะคะไพ่บอกว่าตัวตนค่อนข้างที่จะหมุนเงินนะคะอ่าหมุนเงินเป็นพลวันนะคะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้รู้สึกว่าจะออกเดินทาง ออกเดินทางอาจจะพักผ่อนไปด้วยในตัวหาลูกค้า หรือประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็แนะนำนะคะการเดินทางนั้นเนี่ยมันก็เป็นการเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนบรรยากาศนะคะอะไรที่เดิมๆนั้นได้ด้วยนะจริงๆออกเดินทางจริงๆด้วยนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะการออกเดินทางก็หาลูกค้าพักผ่อนไปด้วยในตัวหรือไม่ก็ในลักษณะของการที่ไปหาหมอก็ได้นะคะไปแก้ปัญหาก็ได้นะแต่ทุกอย่างนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเอ่อไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะสิ่งที่อีกตัวหนึ่งที่พี่น้องวันอาทิตย์กังวลอยู่ก็คือในลักษณะของการรอรอโอกาสอะไรต่างๆเนี่ยนะคะด้วยความรอนะคะอย่างเช่นรอในเรื่องของการขยับขยายในเรื่องของงานรอในเรื่องคำตอบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือไม่รอในเรื่องของการเงินก็แล้วแต่ค่ะพี่น้องค่ะเนาะในบางครั้งนะคะเรารออย่างเดียวไม่ได้ละค่ะเราก็ต้องวิ่งนะคะวิ่งหาวิ่งวิ่งหานะคะหรือว่าพยายามหาโอกาสนะคะที่จะให้ได้ดังที่เราตั้งความหวังเอาไว้เนี่ยนะคะมันจะดีกว่าที่เรารอนะว่าอย่างนั้นนะคะอันนี้เป็นคำแนะนำนะคะพี่น้องวันอาทิตย์จากนั้นแล้วพี่น้องในวันอาทิตย์เนี่ยในวันพรุ่งนี้ป้าหมอคิดว่าพี่น้องวันอาทิตย์น่าจะ เดินทางเนาะแล้วก็ทำกิจทำการนะคะหรือไม่ก็ไปหาหมอก็ได้นะแต่ทุกอย่างก็ไม่น่าไม่มีอะไรน่ากลัวนะคะถ้าเป็นในไพ่ในลักษณะแบบนี้นะคะอ่าโอเคคราวนี้มาดูว่าเลขนำโชคมาจากไหนนะคะถามเลขนำโชคนี่ก็บอกว่าเป็นตัวเลขเก่าที่พี่น้องวันอาทิตย์เคยได้รับโชคลาภนั่นเองค่ะนะคะก็จะหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งมาดูเลขหน้าไพ่ค่ะคราวนี้เลขสองศูนย์นะคะแล้วก็หกเก้า สองศูนย์หกเก้าค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันจันทร์ก่อนหน้านี้อาจจะนะคะขายของดีนะคะมีเงินเข้ามือนะคะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะในกรณีที่เป็นเจ้าของกิจการในวันพรุ่งนี้ก็มีความรู้สึกว่านะคะเจอคนถูกใจเจอคนรักเก่านะคะอ่าเกิดรักหวนก็ได้นะในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะอ่าเจอคนที่ในลักษณะของอุปถัมภ์ค้ำจุนก็ได้ค่ะพี่น้องวันจันทร์นะคะในวันพรุ่งนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่ในลักษณะออกมาดีทั้งหมดเลยนะคะเออไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของนะคนรักเหรอนะคะกัลยาณมิตรเหรอในส่วนของลูกค้าการงานหรือไม่ก็ในส่วนของ เอ่อผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันจันทร์ถือว่าดีค่ะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนนะคะบอกว่าหนึ่งเป็นตัวเลขที่มาจากพาหนะของเรานะคะโดยเฉพาะใครที่ใช้รถคันสีขาวก็จะให้โชคลาภพี่น้องวันจันทร์ละคะในวันพรุ่งนี้นะคะ อ่าเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะก็จะมีเลขสามหกนะคะแล้วก็ สี่ ห้า สาม หก สี่ ห้า ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะบอกว่าก่อนหน้านี้อาจจะเดินทางนะคะเดินทางทำกิจทำการละถ้าถือไม้เท้าเนี่ยนะคะหาลูกค้าละนะคะและก็ในวันพรุ่งนี้ก็มีความรู้สึกว่า นะโชว์ในเรื่องของการเงินนะคะเครดิตในเรื่องของการเงินถ้าไพ่หกเหรียญนั้น ไม่เป็นหนี้เพื่อนเพื่อนก็เป็นหนี้เราละค่ะพี่น้องจ๋านะแต่ยังไงแล้วในส่วนของการเงินพี่น้องวันอังคารก็ยังคงมีเครดิตอยู่นะคะเออแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องได้ด้วยนะคะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานก็ได้นะคะขยับขึ้นเนาะแล้วก็พี่น้องวันอังคารก็มีความรู้สึกห่วงใยคนในครอบครัวคนรักนี่นะคะนะไพ่ในลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่ดีค่ะเนาะถือว่าเป็นไพ่ดีค่ะพี่น้องค่ะนะโอเคเลยค่ะเลขนำโชคมาจากไหนนะคะเป็นเลขที่นะคะเอ่อเช่นเลขเก่านะคะเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภนะไกด์ไลน์ที่สองก็อาจจะเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับการเดินทางของเราก่อนหน้านี้ก็ได้ค่ะนะคะอ่าเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขหกหกนะคะแล้วก็หนึ่งสี่ หกหกหนึ่งสี่ค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนนะคะพุธกลางวันนะในส่วนของบริวารครอบครัวนะคะดีมากนะณขณะนี้เนี่ยในส่วนของครอบครัวโอเคอยู่ค่ะแต่ว่าในวันพรุ่งนี้นะคะใครทำงานก็ระมัดระวังจะมีความขัดแย้งกับบริวารในที่ทำงานหน่อยนะคะหรือไม่ก็งานยุ่งยุ่งยีรุงตุงนังนะคะระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนลงหุ้นร่วมทุนร่วมหุ้นกับใครไม่โอเคค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังโดนแทงข้างหลังนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีได้ด้วยอันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะแต่เรารู้ทันส่วนพระสังฆราชขึ้นก็อย่าได้ห่วงนะคะทุกอย่างนั้นแก้ไขได้นะคะโดยเราที่เป็นคนที่มีสติปัญญานะคะเออปฏิภาณไหวพริบดีอ่าประมาณนั้นนะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันก็สามารถที่จะแก้ไขได้รวมถึงว่ามีบริวารซึ่งอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะยังคงสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันพุธกลางวันเป็นอย่างดีนะคะระมัดระวังสองเรื่องค่ะพี่น้องจ๋านะอ่ามาดูเลขนำโชคมาจากไหนนะคะเกี่ยวข้องกับบริวารคนในครอบครัวของเราค่ะและเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีหนึ่งศูนย์นะคะแล้วก็ห้าสาม หนึ่งศูนย์ห้าสามค่ะขอให้เฮงๆค่ะพี่น้องค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะก็คือพุธกลางคืนก็ดีในเรื่องของนะคะคู่ค้าหุ้นส่วนนะคะดีในส่วนการงานนี่ว่างั้นนะคะแล้วก็วางแผนอะไรนั้นให้พี่น้องลงมือทำขึ้นไพ่เทพแห่งเวทมนต์มีโครงการมีโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมายลงมือทำจะประสบความสำเร็จนะคะมุ่งมั่นตั้งใจเข้านะคะหยิบจับ อะไรมาสักอย่างหนึ่งและลงมือทำนะคะเห็นไหมคะไพ่ดีมากนะ The World จะเกิดความอุดมสมบูรณ์และพี่น้องวันพุธกลางคืนอยู่ในช่วงขาขึ้นจริงๆนะคะต่อไปนี้นะคะอ่าฉะนั้นแล้วไม่ทำนายมากนะคะอุดมสมบูรณ์ครบถ้วนมีปัญหาอะไรอยู่ก็สามารถที่จะแก้ไขได้ค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะอ่ามาดูเลขนำโชคมาจากไหนนะคะบอกว่าเป็นตัวเลขที่ มีคนส่งข่าวมาให้หนึ่งละสองเกิดจากเซนส์พิเศษของเรานะคะนั่นคือตัวเลขนำโชคนะเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขสองหนึ่งนะคะแล้วก็เจ็ดหนึ่ง สองหนึ่ง เจ็ดหนึ่งค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะเดินทางหรือเปล่าคะนี่ชายลีอดนะคะมีโครงการมีแผนงานที่จะเดินทางได้ไปไกลถึงต่างประเทศเลยนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะแล้วก็การเงินตั้งดีขึ้นนะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองในวันพรุ่งนี้คิดเงินก็ได้เงินนะคะได้จากการทำงานของเรานั่นแหละนะโอ้ยมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยนะไพ่ดีไพ่สวยด้วยไพ่ดีด้วยใช่พี่น้องวันเอ่อพฤหัสบดีเกิดความอุดมสมบูรณ์นะคะโอ้ยบริวารก็โอเคฉะนั้นดีหมดทุกเรื่องเลยค่ะไม่ว่างานเงินความรักความสัมพันธ์นะคะสามเรื่องชัดๆรวมถึงสุขภาพก็ใครที่ไม่สบายอยู่ก็หายเร็วนะคะพี่น้องวัน พฤหัสบดีเยี่ยมค่ะอ่าเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขนะคะมาจากพาหนะของเราและก็มาจากการเดินทางของเราก็ได้นะคะเกี่ยวข้องการเดินทางของเราก็ได้นะคะเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขเจ็ดแปดนะคะแล้วก็หนึ่งห้าค่ะเจ็ดแปดหนึ่งห้าค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันศุกร์นะคะก็จะเป็นผู้หญิงแกร่งนะคะเป็นผู้หญิงแกร่งนะคะก็คือหมายความว่ายังคงทำงานหนักๆลุยๆนะคะแต่ในวันพรุ่งนี้ถ้ามีปัญหาอะไรก่อนหน้านี้จัดการได้ค่ะทุกเรื่องเลยนะคะจัดการได้ทุกเรื่องเลยด้วยดาบสวมมงกุฎและพี่น้องมีความรู้สึกว่าในวันพรุ่งนี้รอนะคะรอโอกาสหรือไม่ก็รออะไรบางอย่างนะคะถ้าเป็นเรื่องงานก็อาจจะรอในเรื่องของตำแหน่งงานหรือนะคะหรือรอในเรื่องของส่วนของกิจการก็อาจจะจะขยับขยายหรือเปล่าหรืออย่างไรสำหรับพี่น้องวันศุกร์นั้นนะคะระมัดระวังเรื่องของบริวารนะคะจะทำให้เดือดร้อนในวันพรุ่งนี้ให้เรารับผิดรับชอบนะว่าอย่างนั้นให้เรารับงานแทนนะนะคะถ้าไม่เป็นแบบนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะพี่น้องค่ะนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ไพ่ทักล่วงหน้าหนึ่งวันเนี่ยได้ดูคลิปแล้วอ่ะถ้าเป็นแบบนี้เราจะต้องวางแผนแบบไหนนะคะในวันพรุ่งนี้ถ้ามีคนทิ้งงานทิ้งภาระงานไว้ให้เรานะคะ แต่มีความรู้สึกว่าพี่น้องวันศุกร์เอาไหวเอาอยู่เอารอดละนะคะขึ้นไพ่ตัวตนสเต็งนี่นะคะอ่าฉะนั้นแล้วไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันศุกร์นะคะชนะนะนะว่าอย่างนั้นเลยค่ะเลขนำโชคมาจากไหนนะคะเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับตัวเราเป็นหลักค่ะนะคะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขแปดหนึ่งนะคะแล้วก็เก้าห้าค่ะแปดหนึ่งเก้าห้าค่ะพี่น้องวันศุกร์ขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะเออพี่น้องวันเสาร์ก็เรื่องการเงินประคับประคองประคับประคองนะคะมีเงินเข้ามาแต่มีรายจ่ายนะคะอ่าก็ถือว่าก็ยังดีค่ะพี่น้องค่ะเนาะในวันพรุ่งนี้ก็ยังมีในลักษณะของ งานที่จะต้องเคลียร์แล้วก็งานหนักๆแล้วก็งานหนักๆแล้วก็งานลุยๆนะคะเออส่วนเจ้าของกิจการนะคะก็ดีค่ะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนมีออเดอร์เข้ามารัวๆค่ะในวันพรุ่งนี้สำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะฉะนั้นลุยได้เลยค่ะพี่น้องขาเหนื่อยหน่อยนะคะพี่น้องวันเสาร์นะแต่ประสบความสำเร็จส่วนใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินที่ดินนะคะได้คำตอบค่ะพี่น้องขานะในวันพรุ่งนี้นะเงินเต็มไม้เต็มมือนะคะได้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ได้คำตอบเกี่ยวกับกิจการที่ทำเกี่ยวกับที่ดินได้คำตอบเกี่ยวกับมรดกนะคะอ่าฉะนั้นเรื่องการเงินเด่นมากเลยนะคะพี่น้องวันเสาร์ในวันพรุ่งนี้นะเออนะคะเออมีโชคมีลาภเข้ามาได้ด้วยนะคะถ้าเป็นแบบนี้ค่ะเอาละเลขนำโชคมาจากไหนในวันพรุ่งนี้ก็บอกว่าเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราถ้าสมมติพาหนะของเรานะคะคันที่เราใช้บ่อยๆแล้วมันซ่อมซ่อมเขาก่อนหน้านี้ อ่าเลขทะเบียนรถนั่นแหละค่ะนะจะให้โชคลาภพี่น้องค่ะอ่าเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขนะคะมีเลขสี่เจ็ดนะคะแล้วก็สามหนึ่งสี่โทษนะคะเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเจ็ดสามหนึ่งศูนย์ค่ะเจ็ดสามหนึ่งศูนย์ค่ะพี่น้องค่ะขอให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็มีโชคมีลาภเข้ามือค่ะในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ